สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับครัวแสนแซ่บ Channel ค่ะ
วันนี้กินอะไรนะ
แซลมอนนอร์เวย์ค่ะ
มีอะไรบ้างอะ
มีแซลมอน มีแซลมอน
แซลมอนนะ
แซลมอน
มีอะไร
ลิ้นพันกัน มีแซลมอนนอร์เวย์นะคะ แล้วก็มีซูชินะคะ อ่า หน้าปลาไหลแล้วก็หน้าแซลมอนค่ะ เลือกมาหลายชิ้นมากเลย แล้วก็นี้ก็จะเป็นยำสาหร่ายคือเมนูของชอบมากๆเลย น้ำจิ้มแล้วก็วาซาบินะคะ
วาซาบินี่ไว้ฝั่งเธอนี่จะกินคนเดียวใช่ไหม
ไม่ให้เธอนั่นแหละ
เริ่มเริ่มนะครับวันนี้จัดของแพงวันนี้จัดของแพง
อ่าเธอก่อนเลย อันนี้เป็นหัวไชเท้า จัดหัวไชเท้าก่อนเลยเหรอ
จะทัวจะเท้ากันเลย
มีแซลมอนไม่กินแซลมอนก่อน
เอาเราต้องลองของถูกก่อนดิ
อ่ะแล้วนะ นี่นะคะ
แม่แซลมอนแซลมอน
วันนี้ไปเดินห้างมาแล้วก็ได้มาหลายอย่างเหมือนกัน
อืม วันนี้เทสไมค์ด้วยครับ ใครได้ยินเสียงชัดไม่ชัดก็คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ
ชัดไม่ชัดนะคะ ถ้าชัดกดหนึ่งมาค่ะ
จะได้ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป่
ใช
แต่ไม่เอาวาซาบิใส่สักทีอะ
ไปไหนอ่ะ
สั่งใส่ของเธอดีวะฝั่งเธอแล้วว่ะ
ไม่เอาอ่ะ
นี่ อย่างน้อยก็มีติดมาบ้าง อืม
เป็นไง
หวานเจี๊ยบ ไม่เชื่อลอง
เอาเถอะ มาป้อน
ถ้าเราเป็นคนดู จะอ้วก
หวานหน่อยไม่ได้ไงฮะ รสชาติมันจะแบบมันๆหนึบๆอะค่ะ
เนี่ยขาวๆนี่มันๆ
อ่ะ ขอหน่อยหน่อยก็ได้นะ อ่ะ
อืม
นี่ไง โดนแล้วนะ
อืม โดนอะไร
วาซาบิ มันมาแล้ว
อืม
อืม แต่นิดเดียวแล้วเนี่ย
เด็กๆแค่นี้
อ่ะนี่เชิญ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 
โอเค
อันนี้หน้าปลาไหลค่ะ
อันนี้
หน้าหล่อ
<laughs> ว่าไป อืม
ชอบมากอันนี้
อันนี้ไม่ใช่แบบ เยอะขนาดนี้นะครับเขาเรียกอะไรแซลมอนเออแซลมอนมันเยอะขนาดนี้ระวังบนถ้วย
เรียกว่าจัดให้มันสวยงาม
อืม เออแต่แซลมอนนี่ผมไม่แพ้นะกินได้ แต่กุ้งปลาหมึกนี่ไม่ได้เลย
ยก
ข้ามขั้นไปกินของแพง
ยกเว้นอาหารทะเล แต่กุ้งแม่น้ำเธอกินได้นะ วันนี้เราสั่งมากินกันนะ
ต้องไปลองร้านหมูกระทะละ
ใครอยากให้กินหมูกระทะคู่กันนะคะ เม้นมาค่ะ พิมพ์คำว่าอะไรดี
หมูกระทะปูปลาหมู
กระทะ เม้นมาค่ะถ้าใครอยากให้กินหมูกระทะคู่กันนะคะ
แต่เคยกินไปรอบนึงแล้วครับ ตอนนั้นมันไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่
ที่ไหน
นี่ไง วิเศษนี่แหละ อ่างทองอ่ะตรงนั้นนะ แต่รอบนั้นมันไม่ได้พูดอะไรเยอะไง
อืม
ไปกินเย็น
ใช่ใช่
ไม่รู้เราเน้นเออ
เขาเป็นคนถ่ายให้เธอ
อ่านี่แหละเออแต่กินคนเดียวไม่ได้กินคู่
อืม
ถ้ากินคู่มันจะอายเขาเปล่า น่าจะเขินๆหน่อยนะ
เอาไหม เอาไหม
เขาชอบให้เธอนะ
อืมชอบชอบมาก
เนี่ยทำไมดีนะ แสบแก้วหูมากเสียงกลืนเสียงกัดเมื่อกี้เนี่ย ซูชิหมดละ อันนี้กินกับวาซาบิได้ไหม
ได้ เอาไป เอาให้หมดเลย
โอ้โห
อืม ขนาดยังไม่ได้แตะนะอยู่ใกล้ๆจมูกอะขึ้นเลยอะ ยั่วมาก
เอาแซลมอนกับสาหร่ายไป คลิปนี้ถือว่าเทสใหม่แล้วกันครับ เสื้อเธอสีเหมือนผ้าม่านเลยเธอเอาผ้าม่านมาห่มมั้ยเนี่ย
มาก สีน้ำเงิน อร่อยมากค่ะ วันหลังเราจัดชิ้นแบบ
ชิ้นละ
ใหญ่ๆมา
ชิ้นละห้าร้อยชิ้นละพันนะ
ใช่ เราไม่ต้องมาซอยอ่ะ ไม่ต้องมาตัด ตัดเลย
อือหือ
เอาไหมล่ะ
อืม อือหือ อืม
อาการมันเป็นยังไง
ขนจมูกมันจะออกมาอย่างเงี้ยไหม โคเลครับ
เธออะ เหลือสองชิ้นมา มา ชนกัน
เดี๋ยวโอ้อย่าให้เหลือ
มา ให้หมดเลย จัดให้หมดเลย
อย่าให้เหลือดิ
แซลมอนจากนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่งรอเขาด้วย
น้ำตาไหลแล้ว
อร่อยมากค่ะ
มันจะมีแบบช่วงพีคๆก็ตอนวาซาบินี่แหละ
ใช่ ใครอยากให้กินหมูกระทะคู่กันนะคะ เม้นมาได้เลย
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับรอติดตามว่าจะเป็นเมนูอะไรคลิปอะไรนะครับ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ